กราบสวัสดี กับผู้ชมทุกท่านวันนี้เราพบกับ พี่ดักผม Darcury แล้วในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's สอง ภาคสองนั่นเอง เกม Friday Freddy มันเอ้ย Friday Night at Freddy มันก็มาหลายครั้งแล้วนะมันออกมันออกไม่ใช่หลายครั้งมันออกมาหลายปีแล้วนะ ภาคสองมันมาแล้ว ผมบอกแล้ว อี พี สองต้องต่อนะฮะเออ เดี๋ยว part ต่อตรงนี้ ผมจะเอาให้มันมีสักสอง part นะเอาไหมเอาไหม ไปเราเริ่มไปเลย ว้าวชิก้าทำไมดูเซ็กซี่จังเลย sexy lady แล้วก็ถือเค้กที่มีดวงตาสองอัน ก็มีเฟรดดี้กับบันนี่ด้วยนะเนี่ยเออมันจะมีอะไรมาเก็บมากเนี่ย อะไรอะ ไอ้เราได้ อ๋อเปิดไฟดานได้โอเค ครับโอเคมีไฟฮะ นี่คืออะไร อ๋อนั่นคือการปิดโทรศัพท์ปิดเสียงโทรศัพท์โอเค ปิ๊ง เอ่อ เอ่อไปที่ไขลานเฟสไปเท่านี้ แบตมันลดได้ใช่ไหมโอเค คือไฟไฟไฟ ก็สามารถเปิดหน้าได้โอเคเฮ้ยอันนี้เอาหน้ากาก ที่ผมดูจากคนอื่นนะ ตีสองมันจะไขลาน ใช่ตีสองจะไขลาน กดได้ด้วยนะครับปึ๊บโอ้ระบบไฟได้โอเค โอเคมีบอลลูนบอลลูนบอย เอ่อ นี่คืออะไรแมงเกิลใช่ไหมไม่รู้อะทำไม่ได้ เอ่ออันนี้คืออะไร ไม่อยากจะรู้ว่าไอโกลเด้นเฟดดี้มันคือตัวอะไร นี่คือซาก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  ซากของพวกมันนะ ซากที่ตายกัน น่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้มีแค่ สามตัวนะมัน มันมี มันมีหกตัวนะมีตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อีกสามตัวแล้วก็อีกโกลเด้นเฟดดี้ที่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มีบอลลูนบอยห้าเจ็ดตัว เยอะจริงๆภาคนี้เยอะจริงๆ พัดลมเย็นสบายรุ่นฮาตาลิ เย็นปิวทารา ไม่ต้องพูดแล้วทุกคนนะคือพูดทำไม เออพูดทำไม เสียงรบกวนก็ขออภัยนะอาจจะเป็นเสียงพัดลมหรือเสียง แบบไฟแบบ หมายถึงพัดลมในเกมไม่ใช่พัดลมในชีวิตจริงในชีวิตจริงผมเปิดแอร์อยู่ เออแล้วก็ไขลานโอเคตอนนี้ยังไม่ไขลานตอนนี้ตีหนึ่งอันแน่สวยตาย ตอนนี้หลักก็ ตีสอง โอเคก่อให้ลานรถละ เฮ้ย นี่ไงบันนี่หายบันนี่ บันนี่อยู่ไหนบันนี่ บันนี่บันนี่บันนี่ บันนี่บันนี่ เราต้องหาบันนี่ก่อน บันนี่อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยบันนี่เอ้ยไม่เล่น บันนี่ถือกีตาร์ เธอทำอะไรอ่ะดูดิ เฮ้ย อีเป็ดหาย เป็ดเซ็กซี่ เป็ดเซ็กซี่ โอ้โหเป็ดเซ็กซี่ มายืนตรงนี้เลย พี่หมีพี่หมี พี่หมีเคยพี่หมีจะมาขยับใช่ไหม ตอนนี้เราก็ไอ้นั่นไปก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงคึกคึกคึกไม่ใช่เสียงใส่หน้ากากนะทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ไปสิถอดหน้ากาก โอเคไปสิถอดหน้ากากโอ้ตกใจหมด เออ อ้าว พี่เป็ดหาย เฮ้ยไอเป็ดหาย ไอเป็ดหาย โอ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  โอโอ โอโอกระต่ายหายไปไหนโอโอ กระต่ายโอโอ โอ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 เอ้า กระต่ายหายเฉย เฮ้ย โอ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  เฮ้ย ไป ไปเออ ชิบไก่แล้ว กล่องเสียงกล่องเสียงจะช่วยมา อะไรตอนนี้ไอ้บ้ามาอะไรตอนนี้วะเนี่ย มันหายไปหมดแล้ว โอ้พี่หมีพี่หมีพี่หมีเดี๋ยวกัน พี่หมียังไม่ไป พี่หมี มันเป็นยังไงวะปิดประตูไม่ได้ พี่หมีออกไปพี่หมี ชิบ ไก่ เฮ้ย เฮ้ย พี่หมี พี่หมีออกไปได้แล้ว พี่หมีออกไปเถอะครับพี่หมีพี่หมี โอ้พี่หมีมาทำไมครับเนี่ย ฮึบฮึบฮึบพี่หมีพี่หมีออกไป โอ้แบตจะหมดอยู่แล้ว พี่หมีบ้าบอคอแตกเอ้ย ฮึบไอ้พวกนี้เอ้ยไอ้พวกนั้นมันหายไปแล้วโอเคตอนนี้เราไว้พี่หมี เฮ้ยพี่หมี พี่หมี โอ้พี่หมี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  ผมกลัวพี่หมี พี่หมีผมพอแล้วผมพอแล้วเคยเล่นแต่ในมินิมินิโวไงอันนี้ใน อันนี้ในเกมจริง โคตรหลอนเลย น่ากลัวมินิโวร้อยล้านเท่าเลย อู้ ถึงมันจะไม่โอ้พี่หมี อย่า พี่หมี มันจะไอ้นั้นอยู่แล้วไม่ต้องมา มันจะเช้าอยู่แล้วพี่หมีจะมาอีก ไอ้บ้า ไอ้บ้า พี่หมี หยุดพี่หมี พี่หมีพี่หมีเข้ามาผมเปิดไฟไม่ได้ โอ้พี่หมีไปแล้ว พี่ไปแล้ว จะทำให้พี่หมีไป เฮ้ยเฮ้ยไฟอันแน่ อันแน่อันแน่ อันแน่โอเค โอ้ โอ้พี่หมีหาย พี่หมี พี่หมีไม่อยู่แล้ว ฮึบฮึบชิบ ชิบแล้ว ชิบแล้ว อ้าว โอ้ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนโอ้โห